สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเสน่ห์กีฬาค่ะ พามารู้จักกับฟรีสไตล์ซอคเกอร์กันต่อนะคะ กับคุณวุฒิ อะราวเดอะเวิลด์ นั่นเองพี่วุฒิสวัสดีค่ะ
ครับ
ช่วงไปให้ถึงฝัน สนับสนุนโดยสกอร์ไบโอเมคานิก
พี่วุฒิคะมาถามเรื่องของการที่สมมติถ้ามีคนสนใจจะมาเรียนเจ้าฟรีสไตล์ซอคเกอร์เนี่ยอย่างตัวพี่วุฒิเองกำหนดไหมคะว่าต้องอายุต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดที่จะรับเท่าไหร่
ก็เบื้องต้นนะครับน้องตัวเล็กๆนะครับก็จะมาสัก7 ขวบ8 ขวบอะครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้นไป6 ขวบ5 ขวบอะไรเงี้ยอาจจะต้องมาเช็คพิเศษนิดนึงว่าน้องมีความตั้งใจมากขนาดไหนถ้าคนโตเนี่ยถึง40 50ผมว่าก็น่าจะเล่นได้ครับ
คือตราบใดที่แรงยังไหวมาเลย
ได้ครับเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเขาก็มีคนเดาะ50 กว่ายังมีอยู่ครับเก่งด้วย
โอ้นะคะแล้วอย่างนี้ผู้หญิงล่ะคะผู้หญิงมาได้ไหม
ผู้หญิงนี่ก็ได้เลยครับเหมือนผู้ชายหมดทุกอย่างแต่ขอมีความสนใจที่อยากจะมาฝึกฝนจริงๆเพราะอย่างต่างประเทศฝรั่งเนี่ยผู้หญิงเดาะเก่งกว่าผู้ชายเยอะมากประเทศเราเนี่ยยังสู้ผู้หญิงไม่ได้ต่างประเทศครับ
โอ้เนอะเพราะเหมือนกับว่าสาวๆประเทศเรายังไม่ค่อยแบบเหมือนดูว่าฟุตบอลมันเป็นกีฬาผู้ชายอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
โอ้น่าสนใจนะ
แต่จริงๆทำได้ครับผม
ทำได้นะคะแล้วอย่างนี้ต้องมีพื้นฐานของฟุตบอลมาก่อนไหมต้องเคยเตะฟุตบอลอย่างนี้ไหนเงี้ย
ครับ
ทักษะการเล่นฟุตบอลแย่มาก คือมันไม่เคยเรียนมาก่อนจะสามารถมาเรียนกับพี่ได้ไหม
อ๋อผมเดี๋ยวผมจะบอกหลักการให้ในการที่จะทำให้ง่ายเข้าใจได้ง่ายเพราะของผมเนี่ยจะสอนในส่วนของเน้นเทคนิคที่ทำให้เข้าใจง่าย
อ่ะ
และจะทำได้เลยครับ
โอ้โหน่าสนใจมากอ่ะแล้วอย่างนี้อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการเล่นเจ้าฟรีสไตล์ซอคเกอร์เนี่ยมีอะไรบ้างอะคะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับขอมีรองเท้าผ้าใบสักคู่หนึ่งหรือเป็นรองเท้าฟุตซอลก็ได้นะครับนอกนั้นก็มีบอลสักลูกหนึ่งครับ
นะคะแล้วสนามที่ใช้ล่ะคะพื้นที่ที่จะใช้
สนามพื้นที่ที่ใช้นี่ก็เป็นสนามปูนก็ได้แต่ขอเป็นพื้นที่เรียบๆนะฮะหรือว่าถ้าเป็นสนามหญ้าในการที่ว่าถ้าดอกขึ้นไปถึงขนาดจุดที่เล่นท่ายากขึ้นไปมากกว่านั้นนะมันจะมีท่าที่กระโดดจะอันตรายนิดนึงก็เป็นสนามหญ้าจะดีกว่าเพราะมันก็มีเหตุการณ์ที่แบบว่าบางคนฝึกไปแล้วก็ข้อพลิกก็มีเหมือนกันนะ
นะคะก็ถ้าล้มก็ยังล้มบนหญ้ายังดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
เอาแล้วอย่างนี้ต้องมีพวกสนับแข้งสนับเข่าอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อตอนนั้นไม่จำเป็นครับเพราะว่าถึงถ้ามีแต่ว่ามันก็จะค่อนข้างเกะกะอะไรเงี้ย
เกะกะใช่ไหม
จะไม่สะดวกอะไรเงี้ยครับผม
อย่างนี้นี่เองเอาละค่ะใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวมาดูแบบเรียกน้ำย่อยกันก่อนในช่วงหน้าสร้างพรสวรรค์นะคะจะให้พี่วุฒิเนี่ยแนะนำเทคนิคดีๆของฟรีสไตล์ซอคเกอร์ให้เราได้ชมกันค่ะ
ครับ
ตัวเองสังคมชีวิตต้องเกินร้อยเครื่องดื่ม M Stone
จะไปให้ถึงฝัน ชีวิตต้องผ่านร้อน ผ่านหนาว และเมื่อร่างกายไม่พร้อม ดีคอเจน เม็ดยาสามชั้นบรรเทาหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ทำทุกวันให้เต็มที่ และจะไม่มีแค่คำว่าฝัน ดีคอเจน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เมื่อตกเป็นเป้าสายตาจากอาการระคายคอจนความมั่นใจหดหาย อมสเตรปซิลน้ำผึ้งมะนาวช่วยลดอาการระคายคอและทำให้ชุ่มคอสเตรปซิลน้ำผึ้งมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอและระคายคอ
Castrol Power One สูตร Power Release ส่งผ่านพลังจากคันเร่งถึงล้อหลัง เพื่อที่สุดของอัตราเร่งที่คุณต้องการ ใหม่ Castrol Power One
มากกว่าน้ำมันหล่อลื่นมากกว่าเพื่อคุณ
ช่วงสร้างพรสวรรค์ สนับสนุนโดย Castrol Power One
กลับมาในช่วงนี้ค่ะ สร้างพรสวรรค์วันนี้จะมาเรียนรู้อีกหนึ่งท่านั่นก็คือ
ครับ ท่า Hop the World นะครับผม
Hop the World นะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่อุสาธิตเลยดีกว่าค่ะ
การฝึกนะครับ ให้ใช้บอลหนีบไว้ที่เท้าก่อนก็ได้นะครับ จะเป็นท่าเวลาไปโชว์จะได้ท่าหนึ่งเหมือนกันนะฮะเสร็จแล้วพอเราหนีบบอลให้แน่นปุ๊บนิดนึงแล้วเราก็ยกขาให้ลอยเป็นลักษณะแบบนี้มีการย่อขาข้างนี้นิดนึงนะฮะ แล้วการส่งบอลให้ส่งเบาๆนะฮะไม่ต้องแรงมากนะครับแต่แรงมากก็สามารถทำได้แต่เบื้องต้นในการฝึกให้ฝึกแบบเบาๆก่อนนะพอขึ้นมาบอลแล้วเราปล่อยบอลออกมาแล้วเราจะตวัดขาอ้อมบอลนี้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้ลองดูอีกทีนะครับ พอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราจะลองมาประยุกต์ในการเดาะบอลดูนะครับ พอเราคุ้นเคย นะฮะ
อย่างนี้นี่เอง อันนี้เรียกว่า
Hop the World ครับผม
Hop the World นะคะ ได้เรียนรู้ไปอีกหนึ่งทักษะแล้วนะคะ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณพี่วุฒิมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคราวต่อไปค่ะ มาทำความรู้จักกับเจ้าฟรีสไตล์ซอคเกอร์ให้มากขึ้นกับพี่วุฒิ Around the World แล้วก็รวมถึงเทคนิคดี ๆ ด้วย แต่ว่าวันนี้เวลาของเสน่ห์กีฬาหมดลงอีกแล้วนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้ากับนิน่าและพี่วุฒิสวัสดีค่ะ